เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากกันแล้วนะครับในครั้งนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันนะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นการทดลองที่ไม่ค่อยได้สาระเท่าไหร่นะครับเราทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกสัปดาห์นี้นะครับจากคุณนีโน่กิลลี่นะครับบอกว่าถ้าดาวทุกดวงใหญ่เท่ากันล่ะคะแฮชแท็กมันบ้ามากได้เลยนะครับถ้าดาวทุกดวงใหญ่เท่ากันนะครับแบบว่าเอาแบบดาวหลักๆกับพวกดาวเคราะห์นะครับเรารวมดวงที่เลยให้มันใหญ่เท่ากันหมดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เรากด stop ไปก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมเราจะให้ดาวทุกดวงใหญ่เท่าโลกแล้วกันครับเอาแบบว่าดาวทุกดวงในระบบสุริยะใหญ่เท่าโลกจะเกิดอะไรขึ้นดีกว่าประมาณนี้น่าจะเข้าใจง่ายสุดนะครับ มาเริ่มที่ดวงอาทิตย์นะครับเราก็ปรับตรงนี้ไปที่โลกแล้วเราก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไป บึ๊บเข้าไปแบบนี้ จะสังเกตได้เลยว่า <laughs> ดวงเล็กมากดูดิ ท่านผู้ชมดูดิดวงอาทิตย์กลายเป็นเหมือนแบบดาวพฤหัสที่ร้อนไปแล้วอะมันดูไม่เหมือนดวงอาทิตย์แล้วท่านผู้ชม ต่อไปนะครับก็ดาวพุธ ใส่ไป1โลก ดาวศุกร์ ใส่ไป1โลกโลกใหญ่เท่าโลกอยู่แล้วนะครับ ดาวอังคาร เท่า1โลก แล้วก็ดาวพฤหัส ปรับเป็นโลกก่อน โลก แล้วก็เท่า1โลก ดาวอื่นๆนะครับน่าจะเหมือนเดิมนะครับแต่ที่แปลกไปนั่นเป็นดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเอ้ยดวงเล็กลงแต่หน้าตาเหมือนเดิมไหม ดาวเสาร์ เท่ากับ1โลก บึม ยูเรนัส1โลกบึม แล้วก็เนปจูนใหญ่เท่ากับ1โลก พลูโตด้วยนะครับแถม ทุกคนรู้จักพลูโตกันดีอยู่แล้ว1โลก ตอนนี้นะครับดาวนะครับทุกดวงนะครับ ที่เป็นดาวหลักๆเนี่ยนะฮะก็ใหญ่ขนาดเท่ากันหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ดาวพุธกันเลย ดาวพุธนะครับใหญ่ขนาดเท่า1โลกก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปดูที่ดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ เท่า1โลกก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับหน้าตาเหมือนเดิมนะครับแค่ขนาดเปลี่ยนไปโลกเท่าโลกอยู่แล้ว ดาวอังคารก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับนี่ดาวอังคารเหมือนเดิมเลย หลักดาวเคราะห์ทั่วไปเนี่ยก็จะหน้าตาเหมือนเดิมนะครับดาวพฤหัสดูแล้ว ดาวเสาร์ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่เหมือนเดิมใส่วงแหวนให้ด้วยแล้วกันนะครับ วงแหวนดาวเสาร์ ปึ๊บ อ้าว ไหนอะอ๋อนี่มาแล้วโอ้โหท่านผู้ชมมันนี่ไปเยอะเลยนะครับ ดวงมันเล็กไปเยอะเลยอ่ะมันเลยทำให้ดูวงแหวนดูใหญ่นะครับ ต่อไปก็ ยูเรนัส น่าจะเหมือนเดิมนะครับ งั้นเนปจูนก็น่าจะเช่นกัน เนปจูนเช่นกันเลย มาดูกันนะครับว่าระบบสุริยะของเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเราโฟกัสไปที่ ดวงอาทิตย์ก่อนนะครับดวงอาทิตย์เราก็ ใหญ่เท่าโลกนะครับ นี่ครับถ้าเกิด ดาวทุกดวงในระบบสุริยะมีขนาดเท่าโลกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพเลย ตอนนี้เอาดวงอาทิตย์ดับไปท่านผู้ชม ดวงอาทิตย์ดับไปแล้วฮะดูดิ ดวงอาทิตย์ดับไปแล้วตอนนี้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ไม่มีแล้วนะครับ ดูดิเหลือแบบ200องศาแล้วกำลังลดลงเรื่อยๆดวงอาทิตย์ดับไปแล้ว ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดดวงอาทิตย์ดับแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นมาดูกัน น่าจะไม่มีแรงดึงดูดแล้วฮะ ดาวทุกดวง กระจายออกจากระบบสุริยะแน่นอน เนื่องจากดวงอาทิตย์ดับไปแล้วอะกลายเป็นดาวเคราะห์ไปแล้ว เนื่องจากขนาดมันเล็กเกินไปนะฮะดูดิ ทุกสิ่งทุกอย่างกระจายออกจากระบบสุริยะจักรวาลฮะเหลือเพียง ดวงอาทิตย์ที่ไม่ใช่ดาวฤกษ์ลอยเคว้งคว้างอยู่ ที่เดิมนะฮะดูดิ กลายเป็นดาวเคราะห์ไปแล้วฮะถ้าเกิดดวงอาทิตย์เนี่ยใหญ่เท่าโลกนะ มันจะกลายเป็นดาวเคราะห์เหมือนแบบดาวพฤหัสอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับ หน้าตาดูไม่เหมือนดวงอาทิตย์ไปเลยนะฮะดูดิ หน้าตาทุ่มส้มด้วยนะครับ ท่านผู้ชมดูดิ ก็นี่คือจุดจบของถ้าเกิดดาวทุกดวงมีขนาดเท่ากันรวมถึงดวงอาทิตย์ด้วยนะครับก็คือระบบสุริยะของเราจะล่มสลายเลยเนื่องจากดวงอาทิตย์ไม่มีแรงดึงดูดแล้วก็ไม่มีความร้อนด้วยครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมขอบอกไปก่อนเลยว่าภาพที่ท่านผู้ชมเห็นไปเนี่ยมันเป็นแค่การคำนวณของเกมเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอาไปอ้างอิงกับงานวิชาการได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กันได้นะครับและถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปในช่องของเราเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในการที่ผมจะลงคลิปคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มาเมน1เมน2เมน3กันนะครับยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปตามคนลงกดไลค์ให้นะครับวันนี้ผมนายเกมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากใครอยากขออะไรก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากด้วยถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันมากผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับบ๊ายบาย